กิมมิคใหม่อย่าง Persona Ride และ unit ธรรมดาอย่าง Trigger Unit ครับ หรือว่า ride line คืออะไรนะครับ ride deck ขึ้นมาครับ แล้วมันจะมีเขียนว่า Overdress Trickstar เอาเนี้ยลงทับการ์ด Trickstar สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ เราอยู่กับการรีวิวการ์ดไฟแวนการ์ด Overdress ภาษาไทยนั่นเองนะโห ชัดๆเนี่ยแน่นอนว่าเขาไม่ได้มาแค่ deck ของพระเอกของภาคนี้แค่อย่างเดียวนะครับเขาพาเพื่อนๆเหล่าตัวเองเขาเนี่ยมาด้วยนะครับอีก 4 deck รวมกันเป็น starter deck ออกมาทีเดียว 5 deck เลยด้วยกันนะครับ ในภาคนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับการเล่นลูกเล่นใหม่ที่เรียกว่า Overdress ในกล่องนี้นะครับ และก็ยังมีกิมมิคใหม่อย่าง Persona Ride และมีการกำเนิด Ride Deck หรือว่าเป็นการ ride แบบการันตี ride นั่นเองนะครับส่วนจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวค่อยไปดูเนื้อหาข้างในด้วยกันนะครับวันนี้ขอแกะกล่องก่อนแล้วกันนะแกะออกมานะครับ1กล่องคุณจะได้คู่มือสุดแจ่มอันนี้มานะครับนอกจากจะเป็นวิธีการสอนเล่นแล้วเนี่ยที่จะเขียนกฎกติกาอะไรเอาไว้มากมายนะครับจริงๆก็ถ้าเกิดใครเล่นแวนการ์ดเนี่ยก็น่าจะมีความคุ้นชินอยู่แล้วก็สามารถปรับตัวได้ไม่ยากนะครับเพราะว่ามีการเพิ่มและลดกฎบางอย่างออกไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ด้านหน้าครับจะเป็นสนามเลยนะมีแวนการ์ด rear guard อะไรก็คล้ายๆของเดิมเนาะนะครับแต่ว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า Order Zone ขึ้นมาแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นในภาคนี้นะครับแล้วก็มี Damage Zone Drop Zone Deck นะครับผมนี่แล้วก็มีส่วนของ Ride Deck เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็มี trigger รูปแบบใหม่อย่าง Over Trigger ที่จะบวกพลังถึง100 ล้านนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถอ่านกติกาตรงนี้อะไรได้ก็ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกจริงเนี่ยหลังกล่องครับเห็น QR code ตรงนี้ไหมสแกนครับดูวิธีเล่นได้เลยเนาะหรือว่าจะดูวิธีการเล่นผ่านอนิเมะตอนแรกก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าในอนิเมะของ Cardfight Vanguard เนี่ยเขาจะนิยมมัก จะสอนวิธีการเล่นในตอนแรกของแอนิเมชันนั่นเองนะครับผมชุดนี้นะครับเป็นชุดพร้อมเล่นการ์ดในกล่องเนี่ยก็จะมีการ์ดที่ให้มาแบบซ้ำกันนะครับตามสไตล์ชุดเริ่มต้นก่อนๆแล้วแน่นอนว่าของไทยพิเศษครับมีสุ่มหลังกล่องให้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการ์ดรู้สึกว่าส่วนการมีการ์ดให้แบบหลากหลายขึ้นรูปนี้แล้วกันนะซึ่งในแต่ละ starter deck นะครับก็จะมีการ์ดสุ่มที่เรียกว่าแตกต่างกันไปตาม nation ของตัวเองนะครับ อันนี้ก็นี่สุ่มได้นะครับ อันนี้เป็น มังกรกิลฮัมฮังเกอร์โซเบลัสนะครับ มาครับเรามาถึงส่วนหลักของการรีวิวของเรากันแล้วนั่นก็คือตัว main deck นั่นเองนะครับซึ่งใน main deck อันนี้เนี่ยเขาก็จะให้มาทั้งหมด 50 ใบแบบพอดิบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับซึ่งใน deck เนี่ยก็จะมีประเภทของ unit ที่เรียกว่าแบ่งเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆแล้วกันนะครับอย่างแรกคือเป็นตัว unit ธรรมดายังเป็น normal unit ทั่วไปนะครับก็จะมีให้เยอะขนาดนี้นะแล้วก็ trigger unit ครับหรือว่าสังเกตง่ายก็คือด้านล่างครับจะเป็นสีเหลืองเนาะตัว trigger unit จะให้มา 16 ใบเนาะตามเกมนะครับก็คือมันจะกำหนดให้ว่า1 deck เนี่ยจะมี trigger unit ทั้งหมด 16 ใบไม่ขาดไม่เกินนะครับไม่งั้นก็จะเล่นไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นกฎของเกมนะครับแล้วก็สุดท้ายครับสิ่งที่เรียกว่า order นั่นเองนะครับก็จะเรียกว่าใน Cardfight Vanguard Overdress หรือว่า Cardfight Vanguard D ของเราเนี่ยออเดอร์นะครับจะค่อนข้างมามีบทบาทค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับ ใน format ก่อนๆเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าอย่างนี้นะครับจะเป็นออเดอร์เนาะก็จะเป็นแบบ 3 ประเภทใหญ่ๆนะครับก็นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ride deck หรือว่าการการันตี ride นั่นเองนะครับนั่นก็คือหลังจากที่เขาให้การ์ดมาทั้งหมด50 ใบแล้วไหมใน deck ครับเราก็ต้องเลือกการ์ดมาทั้งหมด 4 ใบมาทำเป็น ride deck นะครับเท่ากับว่าการ์ดของเราจาก 50 ใบจะเหลือแค่ 46 ใบใน main deck เท่านั้นก็คือ ride deck เนี่ยเราจะต้องเลือกการ์ดเกรด0มา1ใบแล้วก็เกรด1 1ใบครับแล้วก็เกรด2 1ใบแล้วก็เกรด3 1ใบนั่นเองเลือกมาเป็น ride deck ซึ่งหมายความว่าไม่จำเป็นต้องเลือกใบพวกนี้นะก็คือแบบเลือก0 1 2 3 มาอย่างละใบนะครับ4ใบมาเป็น ride deck แต่ว่ามันก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า ride line ขึ้นมานะครับซึ่งถามว่ามันเลือกไปอะไรได้ไหมมันก็เลือกกันได้แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกสิ่งที่เรียกว่า ride line ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เกมในการเล่นของเรามันดู smooth แล้วก็เรียกว่ามันทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเล่นและกันอ่ะทีนี้เนี่ย ride line คืออะไรนะครับเราจะสังเกตได้ไงว่าเฮ้ยในบรรดาการ์ดที่มีแบบอุ้ยโห หลายใบมากเลย ride line มันจะสังเกตอะไรยังไงครับคือ ride line เนี่ย มันสังเกตง่ายก็คือมันจะเป็นความสามารถที่ฉันชอบเขียนว่าเนี่ยเมื่อถูก ride ทับโดยจุดๆอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง ride line ที่เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่พอจะกำหนดได้ด้วยว่าเฮ้ย deck ของคุณเนี่ย ในสีนั้นนะคุณเล่นเป็นสายอะไรเพราะเดี๋ยวในอนาคตอะอย่างเล่นสีแดงเนี้ยเราเล่น ดราก้อนเอมไพร์ สีแดงในอนาคตเนี่ยก็จะมี ดราก้อนเอมไพร์ ที่เป็นสายนู้นสายนี้แยกกันมาเลยคือแบบมันไม่ได้จบแค่ว่าเฮ้ยฉันเล่น ดราก้อนเอมไพร์ แล้วก็เราจะต้องเล่นสายของเนวาน่าไปจนจบไม่ใช่นะครับเดี๋ยวมันจะมีสายออกมาให้แบบว่าไปลองเล่นไปลองสนุกกันอีกมากมายนะครับแล้วก็ ride line นี่แหละจะเป็นสิ่งที่แบบพอจะช่วยแบบพอจะบอกได้ว่าเฮ้ยคุณเล่น deck นั้นสายไหนเป็นหลักในสีนั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันเลยดีกว่าเนาะจะได้แบบว่าเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับต่อไปนี้นะครับสามอันนี้ผมขอเรียกว่า ride line แล้วกันนะครับเริ่มจากใบแรกเลยก็คือเจ้าตัว Sunlight Egg นะครับก็คือตัวเกรด0นะครับเรียกว่าประมาณ 90% เลยแล้วกันนะของ Vanguard Overdress นะครับก็จะมีความสามารถเกรด0ก็คือจะประมาณนี้แหละเหมือนกันทุกสีนะครับ เขาบอกว่าเมื่อถูก ride ทับเนี่ยถ้าเกิดคุณเริ่มทีหลังนะครับคุณจะได้จั่วการ์ด1ใบนะก็คือมีสั้นๆแค่นี้เลยหลายๆหลายๆสีหลายๆ nation ก็จะประมาณนี้แหละนะประมาณ 90% นะครับ แล้วก็ใบเกรด1นะครับ มิโกะแห่งเปลวเพลิงรีโนนะครับเขาบอกว่า auto เมื่อถูก ride ทับโดยมิโกะแห่งเปลวเพลิงเรยุนะครับค้นหา Trickstar จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบนะครับแล้วก็ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard แล้วก็สับกองการ์ดของคุณนะทีนี้เรยุคือใบไหนนะครับเรยุก็คือการ์ดเกรด2นั่นเองทริกสตาร์จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ความสามารถที่2ก็คือเป็น continue นะช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับ ในระหว่างการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีตัวนี้รับ power บวก 2,000 นะครับนี่คือความสามารถของเขาแล้วก็ ใบที่2ครับกับ มิโกแห่งเปลวเพลิงเรยูนะครับเขาบอกว่าเมื่อถูก ride โดยมังกรศักดิ์สิทธิ์วงแหวนสวรรค์เนวาน่าหรือก็คือตัวเกรด3ที่เป็นการ์ดฟอยล์เพียงหนึ่งเดียวหรือการ์ดเรืองแสงเพียงหนึ่งเดียวใน deck นี้นั่นเองนะครับถ้าไม่นับหลังกล่องนะกับความสามารถ Soul Blast 1นะครับค้นหาวารีน่าจากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบนะครับแสดงการ์ดใบนั้นนำขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ดคุณนะวารีน่าคือใบไหนครับเจ้าใบนี้นั่นเองครับเป็นการ์ดความสามารถ Overdress ใบแรกเลยก็ว่าได้นะครับใน SD ชุดนี้หรือว่าแล้วก็เขาบอกว่าในระหว่างการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีเนี่ยช่อง van หรือ rear ก็ได้นะดูนี่แล้ว power บวก 2,000 นะครับก็คือคล้ายๆตัวเกรด1เลยนั่นเองนะ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ ตัวเกรด3ของเรากับมังกรศักดิ์สิทธิ์วงแหวนสวรรค์เนวาน่านะครับผมเป็นความสามารถ Active นะครับ1ครั้งต่อ turn Active นี่คือใช้ในช่วง main phase เนาะต้องประกาศใช้นะครับ เขาบอกว่าทิ้งการ์ดจากมือคุณ1ใบแล้วก็เลือกการ์ดเกรด0จาก drop zone ของคุณนะ1ใบครับแล้วก็ call การ์ดไปนั้นลงช่อง rear guard ซึ่งอย่างมากเขาก็เอาจะเอามา เล่นจากเจ้าตัว call เจ้าตัว Trick Star ที่อยู่ใน drop zone นั่นเองนะครับผมเอามาเล่น Overdress นั่นเอง แล้วก็ความสามารถ auto ครับแวนการ์ดเมื่อตัวนี้โจมตีใช่ไหมคุณนะ counter blast 1นะครับ unit นี้แล้ว unit ที่มีความสามารถ Overdress นะครับทั้งหมดของคุณได้รับ power บวก 10,000 จนจบ turn เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในพวกเราพูดถึงช่วง ride deck ใช่ไหมหลายคนถามว่า ride deck มันแตกต่างจากการ ride ธรรมดายังไงล่ะอ่ะทีนี้เนี่ยเราขอย้อนกลับไปตอน ride แวนการ์ดธรรมดาก่อนนะครับ แวนการ์ดธรรมดาเนี่ยเวลาเราจะ ride นะครับมันก็ต้อง ride ในการที่เอาการ์ดจากมือหนึ่งใบเนี่ย ไปทับบนแวนการ์ดโดยเกรดนั้นต้องเป็นสูงกว่าหรือเท่ากับนะเพื่อทำการ ride เพื่อจะทำให้แวนการ์ดของเราเก่งมากขึ้นนั่นเองแต่ว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งใน format เก่าๆนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบว่าการ์ดขึ้นบนมือไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าอาจจะไม่มีเกรดหนึ่งบนมือสำหรับไว้ ride อย่างเงี้ยซึ่งตามปกติมันก็สมควรจะ ride เนาะทีนี้เนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่า ride deck ขึ้นมาครับจะ ride จากการ์ดจาก ride deck นะครับก็คือทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบไปที่ drop zone ปุ๊บสมมติทิ้งมันนี้อ่ะแล้วก็หยิบการ์ด ride deck ขึ้นมาครับ จากนั้นเนี่ยก็เลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับที่มีเกรด มากกว่าแวนการ์ดของเรานะครับมากกว่าแล้วครับปุ๊บ แล้วก็ ride ลงไปซึ่งมันก็ต้องว่ามากกว่าแหละนะ ride ลงไปแค่นี้เลยแล้วก็จบนะครับแต่ว่ามันก็แบบคุณจะแบบมันก็ยัง ride ได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn เหมือนเดิมนะไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับผมแต่ว่าเป็นการการันตีว่าเฮ้ยคุณจะขึ้นไปถึงเกรดสูงไปถึงเกรด3ได้อย่างปลอดภัยนะครับผมไม่ต้องมาแบบ fail นั่งเสียใจว่าเฮ้ยฉันแพ้เพราะว่าฉันไม่มีการ์ดมันไม่การ์ดบนมือมันไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับก็แปลว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นสบายใจมากขึ้นแล้วกันนะครับแล้วก็นี่ก็คือ ride deck ride line และวิธีการใช้ ride deck ของเรานั่นเองครับซึ่งจะเป็น format ที่เรียกว่า Exclusive เฉพาะการ์ดไฟแวนการ์ดใน format D format นั่นเองนะโอเคต่อไปเราจะไปสู่สิ่งที่เรียกว่า main deck กันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวอาจจะขอข้ามพวกนี้เลยแล้วกันนะพวก เกรด3เกรด2เกรด1เมื่อกี้เนี่ยก็คือไอ้ที่เราไปอยู่เอาไปอยู่ใน ride line เมื่อกี้นั่นแหละนะครับผมเขาก็ให้มาอย่างละ4เลยนะครับมี3ใบแล้วก็เมื่อกี้เราหยิบไปอย่างละใบก็ลงเป็นอย่างละ4เนาะอ๋อแต่ว่ามี1อย่างครับลืมก็คือภาคนี้มีกิมมิคสิ่งที่เรียกว่า Persona Ride มาด้วยเมื่อกี้ลืมนิดนึงเนาะ Persona Ride เนี่ย เห็นความสามารถตรงนี้ใช่ป่ะ ความสามารถแบบนี้ครับ Persona Ride นั่นคือเราเนี่ยทำการ ride การ์ดที่มีชื่อเดียวกับแวนการ์ดนะครับอย่างเช่นการ์ดใบนี้เป็นแวนการ์ดใช่ไหมแล้วการ์ดใบนี้อยู่บนมือครับเราก็ ride การ ride แบบปกติจากมือยังทำได้อยู่นะต่อให้มี ride deck แล้วก็ตามนะครับ พอ ride ปุ๊บเนี่ยความสามารถทำงานก็คือจะได้จั่วการ์ด1ใบครับแล้วก็ unit แถวหน้าของคุณเนี่ย จะได้ power บวก 10,000 ไปเลยจนจบ turn นะครับนี่คือการสิ่งที่เรียกว่า Persona Ride นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับซึ่ง Persona Ride เนี่ยมันจะไม่มีเขียนแบบอธิบายอะไรนะมันเป็นกฎของเกมที่เราต้องรู้นะครับ ต่อไปครับถึง main deck จริงๆแหละนะเมื่อกี้มีไอ้พวกนั้นให้มาอย่างละ4ใบใช่ไหมครับอ่ะ ใบต่อไปครับกับตัวเวรีนาตัวนี้เนี่ยมีความสามารถ Overdress นะครับแล้วมันจะมีเขียนว่า Overdress Trickstar นะครับเขาบอกว่าสามารถลงโดยการวางทับ unit ที่กำหนดแทนการ call ลงช่อง rear guard ได้ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราลงใช่ไหมซึ่งปกติถ้าเกิดเราทำการลงทับอย่างเงี้ยปุ๊บ rear guard พวกเนี้ยมันก็จะลง drop zone ไปก็คือเป็นการตัวใหม่ขึ้นมา แต่ว่า Overdress เนี่ยมันเหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่าเพิ่มพลังนะครับ อย่างตัวนี้เขาบอกว่าให้ลง Overdress ทับ Trickstar ใช่ไหมสมมุติว่าเรามี Trickstar อยู่บนสนามอย่างนี้ถูกป่ะเราก็เอาเนี้ยลงทับการ์ด Trickstar ปุ๊บมันจะลงมาในสถานะที่เรียกว่า Overdress นั่นเอง แล้วทีนี้เนี่ยทำอย่างนี้มันจะได้อะไรแน่นอนครับว่ามันไม่ได้ลงแบบเพื่อมันลงแบบเท่ๆไปฟรี มันลงแล้วมันได้ความสามารถนะครับ อย่างตัวนี้เขาบอกว่า Overdress Trickstar ใช่ไหม auto ครับ rear guard เมื่ออยู่ในสภาพ Overdress นะครับโจมตี Vanguard นะ unit ได้รับ Power บวก 10,000 จะจบการต่อสู้นั้นนะครับ จากนั้น Soul Blast 2เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ แล้วก็retire unit นั้น นี่คือความสามารถถ้าเกิดตัวนี้เขาอยู่ในสภาพที่เรียกว่า Overdress นะครับ ก็จะได้ความสามารถที่เก่งๆ เพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยซึ่ง Overdress ในอนาคตก็จะมีการ์ดที่แบบว่าเก่งๆ แบบ Overdress ที่มันแบบ skill แบบเก่งๆ โกงๆ อีกหลายใบออกมานะครับ ตอนนี้ก็แบบว่ายังเป็นช่วงเริ่มต้นอาจจะแบบยังไม่หวือหวาอะไรแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเก่งนะ ถ้าเกิดอยู่ในสู้กับ TD ด้วยกันนะให้มาทั้งหมด 4 ใบเลยเนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัวเกรด1ธรรมดาครับกับมังกรบอลเล็กแองคีบอลเลอร์นะครับให้มา 3 ใบนะ อ่ะ แล้วก็นี่ครับ มังกรนินจาพิทักษ์อายาชิคาเซนะครับหรือการ์ด Perfect Guard หรือการ์ดที่ป้องกันได้ 100%นั่นเองนะ สังเกตง่ายก็คือจะเป็น shield 0นะครับเป็นมันป้องกัน 100%นะครับจากความสามารถของเขานั่นเองจำกัดให้ใส่ได้แค่ไม่เกิน 4 ใบเท่านั้นแหละนะครับผมแล้วก็ความสามารถต่อไปคือ auto เมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ของคุณเนี่ยทิ้งการ์ดจากมือคุณ1ใบครับแล้วก็เลือก unit ของคุณ1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกทิ้งจนจบการต่อสู้นั้นนะครับเป็นการ์ด Perfect Guard นะครับให้มา ทั้งหมด 4 ใบเลย แล้วก็นี่ครับ Trickstar ที่โผล่มาบ่อยๆนะครับหรือว่าเป็นตัวเรียกว่าเป็นแกนหลักในการเล่นของ deck นี้ไปอีกยาวนานเลยนั่นเองครับ กับความสามารถก็คือ continue ช่อง rear guard นะครับ unit นี้จะไม่ถูกเลือกโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับ ก็มันมีความสามารถนี้ก็คือดีมากเพราะว่า Trickstar เนี่ยส่วนใหญ่เวลามันจะเอา Overdress มันจะต้องแบบประมาณเกรด2เกรด3ไปแล้วไงไปเห็นแบบว่าเฮ้ยไอหมอนี่ Overdress นี่นะเราต้องกำจัด Trickstar ของเขาที่ก่อนโดยการ retire ทิ้งแต่ว่าก็ทำไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มีความสามารถบอกว่า จะไม่ถูกเลือกโดยความสามารถของการคู่แข่งนะครับ ก็แบบว่าสบายๆอยู่ให้ Overdress ได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็เกรด3นะครับกับ มังกรเพลิงพาฟัน Inferno Sword นะครับเขาบอกว่าเมื่ออยู่ในโจมตีใช่ไหมตัวนี้รับ power บวก 2,000 นะครับเป็น continue ช่อง rear guard เนาะให้มา 3 ใบนะครับผมตัวนี้มี Persona Ride นะ แต่ว่าคนก็คงจะใช้เป็นตัวเนวนาแล้วแหละ ต่อไปจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า trigger นะครับ trigger เนี่ย สำหรับ ตัว Starter Deck นะครับ ก็จะให้เป็น Critical Trigger นะครับ ให้มาทั้งหมด 4 ใบนะครับ Heal Trigger 4 ใบ แล้วก็จะมี Draw Trigger 4 ใบ แล้วก็ Front Trigger นะครับ 4 ใบนะครับ เนื่องจากที่ว่ามันเป็นตัว Starter Deck เนาะเขาก็จะมีเขียนอธิบายเอาไว้ว่าอย่าง Draw Trigger เนี่ย เมื่อถูกแสดงก็ได้จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็เลือก1ใบบวก10,000นะครับ แล้วก็ Front Trigger เนี่ย อันนี้อาจจะใหม่หน่อย เพราะว่าใน format เก่าๆเนี่ยมันจะได้แค่บาง clan แต่ว่าตัว Front Trigger เนี่ยพอมาอยู่ใน Overdress แล้วนะครับ มันก็จะมี front ให้กับทุกสีแหละนะครับด้วยความสามารถเขาคือถ้าเกิดเช็คได้เนี่ยจะได้แถวหน้าจะได้บวก power บวก 10,000 นะครับจนจบ turn นั่นเองนะก็เป็น trigger ที่แบบว่าใช้บุกนะครับผม ที่ยอดเยี่ยมนะอ่ะแล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ Over Trigger ใส่ได้เพียง 1 ใบเท่านั้นนะครับหรือว่า trigger ที่จะทำการบวกพลังให้กับ unit ของเราได้ถึง 100 ล้านนั่นเองนะฟังไม่ผิดนะครับ100 ล้านนะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเขียนอธิบายบอกว่าชัดเจนเลยนะครับก็คือบอกว่าคุณสามารถใส่ Over Trigger เนี่ยได้เพียง 1 ใบในกองการ์ดเมื่อผลออกผล trigger นะครับให้นำการ์ดเนี่ย ออกจากเกมนะแล้วคุณจะได้จั่วการ์ด1ใบนะครับ แล้วก็เลือก unit คุณ1ใบตัวนั้นอะ unit นั้นรับ power บวก100 ล้านจนจบ turn นะครับถ้าตัวนี้ออกผลความสามารถด้วยการ ride check นะครับความสามารถเพิ่มเติมจะทำงานความสามารถเพิ่มเติมก็คือไอ้ที่มันอยู่ด้านล่างนั่นแหละก็คือพอตัวนี้เขาบอกว่าเลือก unit 1ใบครับจะได้รับ power บวกอีก100 ล้านนะครับจนจบ turn นั่นเองนะซึ่งความสามารถเพิ่มเติมเนี่ยในแต่ละสีก็จะมีสิ่งที่ แตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้มันจะเป็นความสามารถเวอร์ๆแต่ว่าด้วยความเก่งของมันนะครับก็เลยถูกจำกัดได้แค่ใส่ได้แค่1ใบเด็กเท่านั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับหรือสิ่งที่เรียกว่าการที่เรียกว่า Order นั่นเองนะครับซึ่งจะมีบทบาทมากๆในสำหรับภาคนี้ถ้าเกิดเทียบกับภาคก่อนที่ออกมานะครับซึ่ง Order เนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปว่ามันอารมณ์ประมาณเหมือนการ์ดเวทมนต์ในแวนการ์ดนั่นเองนะครับสามารถใช้ได้แค่ turn ละ1ใบเท่านั้นเองเวลาใช้คุณก็แค่ลงมาแล้วบอกว่าจะใช้ Order แล้วคุณก็จ่าย cost อะไรให้มันเรียบร้อยตามที่เขาบอกนะครับแล้วก็ แค่นั้นแหละนะครับแล้วก็ออกผลอะไรตามความสามารถมันอย่างตัวเนี้ยเขาบอกว่า Sunburst Evolution นะครับ cost ก็คือแค่ Counter Blast 1 เพื่อเล่นการ์ดใบนี้นะครับก็อ่ะ สมมติมี Damage Zone อยู่ บอกอ่ะใช้ออเดอร์ใบนี้นะ คว่ำ Damage Zone 1ใบปุ๊บเขา1 Counter Blast นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถอะไรก็ว่าไปอย่างที่บอกคืออ่ะ เลือก unit คุณ1ใบได้รับ power บวก5,000จบ turn นะครับแล้วก็เลือกเวลีน่าจาก drop zone คุณ1ใบครับนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือคุณนี่เวลีน่าตัวนี้นะครับกลับขึ้นมือคุณก็ประมาณนี้นะครับผมใช้ได้แค่ turn ละ1ใบนะครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปิดศักราชใหม่ของการ์ดไฟแวนการ์ด Overdress ภาษาไทยนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็น format ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ดีที่สุดตั้งตอนนี้แล้วล่ะนะครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยที่เล่นไทยอยู่ก็จะสนุกไปด้วยกันนะนี่การันตีจากคนที่เคยเล่นภาษาญี่ปุ่นที่เป็น Overdress นะครับเพราะว่า deck มันค่อนข้างจะมีความหลากหลายอ่ะถ้าเกิดเทียบกับ format ที่ผ่านๆมานะครับแล้วก็คุณจะไม่มีการ screw เกรดหรือว่าอะไรพวกนี้ออกไปนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็อีก4 deck ที่เหลือนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าเดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนนะครับขอให้คนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง Mewtation ไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายแล้วจริงครับ